สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ประเทศลาวนะครับผม เราอยู่ที่จังหวัดหลวงพระบางนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายนะครับของประเทศลาว เดี๋ยวเราค่อยแวะกลับเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเราจะไปลาวใต้ต่อ ตื่นเช้ามาเราก็จะพากินที่หลวงพระบางอีกเช่นเคยครับ มันมีอาหารหลายอย่างเลยครับที่ยังไม่เคยลองก็เลยไปลองซะ แล้วพอสายๆหน่อยครับผม เราก็เดินทางกลับโดยรถไฟครับ จากหลวงพระบางไปเวียงจันทน์
สบายดี วันนี้เรามาตื่นเช้าเลยเนี่ย น่าจะ6 โมงหรือยัง ตี 5กว่าๆปลายๆเนี่ยแหละฮะ6 โมงละ เรามาดู การบิณฑบาตประเพณีของหลวงพระบางกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวไม่ทัน โอเค
กินนิด
ตอนนี้ครับ จานตะกีบครับ
15,000 กีบ
5,000 กีบ กินอีกแล้ว วันนี้เรามากินโจ๊กกันนะ โจ๊กหลวงพระบาง กับปาท่องโก๋ มีใส่อะไรนะวะนะ ไม่รู้ใส่อันนี้แล้วกัน แล้วก็เปรี้ยวๆหน่อยเพราะไม่มีน้ำส้มสายชู เค็มเกินไป ใส่เป็นมะนาวแทนนะ อะไรอะโจ๊กกระดูกหมู อ๋อ โจ๊กกระดูกหมู
เข้ากันกับบรรยากาศเช้าๆ ก็ปาท่องโก๋ กินแบบไทยๆ
มันไม่ใช่โจ๊กอะข้าวต้มอะ มันไม่เหลวอะมันเป็นเหมือนกับเป็นข้าวต้มอะ หรือที่นี่เขาเรียกกันว่าโจ๊ก น่าจะเป็นหมูนะ เป็นกระดูกหมูทั้งนั้นแหละ จานหนึ่งละ 15,000 กีบโจ๊กไข่ 10,000ก็ตีอยู่ที่ 25 บาทนะครับ โดยประมาณแล้วแต่เรทที่แลกกัน เรทตอนที่ผมมาอยู่ที่ 500อ่ะ แลกได้ 250,000 กีบ ได้ราคาดี
ปาท่องโก๋อีกสักตัวหนึ่ง อร่อยปาท่องโก๋เนี่ยแหละ ข้าวจี่ปากเต เป็นลาวสไตล์เนาะ หรือว่าของเวียดนามเลยครับ
โมของเรานี่แหละ
อ๋อ
เองทุกอย่าง
ครับ
ย่างเอาช่วงยอมแม่
จี มีน้ำจิ้มด้วย เป็นคล้ายๆอาหารเวียดนามแต่เป็นของลาว ลาวสไตล์ ชิ้นใหญ่มาก ราดไปแบบนี้ไหมครับ
แม่น
อ๋อ ราดไปแบบนี้เลย
แค่ก็เริ่มมีค่าเลยเนาะ
แม่
แค่เป็นประมาณ
ชิมกัน
มือก่อนๆแค่ไข่เนี่ยอ้าดีใจขนาดเลย แล้วเจอ ไปทานรถเมล์เลี้ยงใช่ไหม โอ้มีคนไทยเราดีใจนะ
คำเดียวรู้เรื่อง
เอ้ยก็อย่างค่าคือเก่าน่ะ
ไปได้อะ
เนาะ อืมค่านั่นแหละ
คล้าย American breakfast อะ
มันเทียบกับคือข้าวจริงเนาะ
ถึงเดียวอิ่มเลยอะ หมูย่างถึงกลางวัน
ในท่าก็หนึ่งค่ะ ตามคิวมาหาดูว่าค่ะ
ออกไปหมดแล้ว
ย่างเอามุกอันมุกพุงมาเติมไปย่าง มุกพุงมาเติมมาให้
ก็ตัวนี้
บ่เอาไปที่แซงแต่ก่อน
เออ
ผักห้อง ในท่าก็หนึ่งเลย
กินตกมกหน่อยนะกินแบบนี้ไม่อร่อย ปกติเขาจะให้หั่นมาแล้วก็ใช้ช้อนส้อมเหมือนกัน ตัก
เอามาเต็ม
ให้ผมชอบกินแบบนี้เลย น้ำจิ้มมีความสไปซี่อยู่ ใกล้จะหมดละ
ตู้ที่ เอา
มันที่มีความเผ็ดอะ
แล้วซักไว้นกเอาเนี่ย
บ่ไม่ได้ว่าคนเขาเองว่ะ
แล้วซักนี่ก็ตัวใส่
มีมัสตาร์ดด้วย
โต50 โล50 โล
หมดแล้ว
ย่างอยู่นั่งมาย่าง
ไปเสร็จสิ้นภารกิจเช้านี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าที่พักกันดีกว่า โห ชิ้นใหญ่มากคือแบบว่าอิ่มไปถึงกลางวันนะแล้วกินโจ๊กไปด้วย สองมื้อไปเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
พอช่วงเกือบเที่ยงครับผมเราก็ออกเดินทางไปสถานีรถไฟกันเพื่อขึ้นรถไฟ
เดี๋ยวเรามารีวิวตั๋วรถไฟให้ฟังนะครับ ตั๋วที่นี่ก็ต้องซื้อที่สถานีรถไฟ หรือไม่ก็จุดในเมืองครับ ถ้าเราอยู่ที่ในเมืองหลวงพระบางครับ แล้วจะไปที่สถานีรถไฟหลวงพระบาง ก็จะไกลอยู่ครับประมาณครึ่งชั่วโมงเลย เราก็เลยเลือกจองที่ในตัวเมืองหลวงพระบางครับ ตั๋วที่เนี่ยเขาเปิดให้จองก่อน 3 วันครับ เราต้องรีบไปจอง แล้วเราก็ได้จองตั๋วกัน แต่ขั้นตอนนั้นมันก็จะยุ่งยากหน่อย ต้องใช้การโอนเงินของแอปพลิเคชัน มันก็เลยลำบากหน่อย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องโอนผ่านระบบทำไมไม่จ่ายเป็นเงินสดได้ ก็มันจะทำให้ลำบากกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับเข้ามาช่วยเราก็จ่ายเป็นเงินสดเข้าไป แล้วเขาก็โอนตังผ่านแอปพลิเคชันของเขาให้บริษัทจำหน่ายตั๋วเอเจนซี่ครับผม
ราคาตั๋วที่ซื้อกับเอเจนซี่นะครับผมก็จะชาร์จอยู่ที่ 20,000 กีบ หรือประมาณ 47 บาทถึง 50 บาทเนี่ยแหละครับผม แต่ถ้าเดินทางไปที่สถานีรถไฟนะครับ ก็จะไม่ชาร์จค่าตั๋วครับ แต่มันจะเดินทางไกลครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็วางแผนการเดินทางให้ดีนะครับผม แล้วก็สามารถชำระเป็นเงินสดได้ด้วยครับ ถ้าไปชำระที่สถานีรถไฟ ตั๋วที่ผมซื้อมานั้นก็จะเป็นชั้น 2 นะครับผม ราคาอยู่ที่ 242,000 กีบ หรือประมาณ 570 บาทนะครับผม รถไฟของเราก็ออกเวลาที่ บ่ายโมง 34 นาทีนะครับ เราก็มุ่งหน้าสู่เวียงจันทน์ก็จะถึงเวลาประมาณ1ชั่วโมง 50ครับผม
มาถึงแล้วสถานีเวียงจันทน์ เดี๋ยวเรานั่งรถบัสไปต่อในเมืองนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน นี่บรรยากาศครับ คนเยอะเลย เป็นบรรยากาศคนนะครับคนเยอะไป มองหานี่ครับ เป็นคล้าย shuttle bus บ้านเราฮะ จะเข้าไปในเมือง วังเวียงเวียงจันทน์ นี่ครับ ไม่รู้ซื้อตั๋วที่ไหน นี่แหละครับบรรยากาศในรถ ค่าตั๋วราคาประมาณ 15,000 กีบวะ เนี่ย I pay for you. It's okay. โอเคประมาณตั๋วประมาณ 15,000 กีบเข้าไปในเมืองตัวเมืองที หรือใครไปหน้าด่านก็ จะมีรถเนี่ยครับ ตรงนี้ทีนึง
ถ้าใครเป็นสายประหยัดนะครับผมให้มานั่งรถเมล์ที่หน้าสถานีรถไฟเวียงจันทน์นะครับก็มีรถเมล์หลายสายเลยครับให้เลือกถ้าเข้าเวียงจันทน์นะครับผมอยู่ที่ 15,000 กีบหรือประมาณ37 บาทครับ แต่ว่าถ้าจะไป ด่านชายแดนหนองคายครับผมเขาก็จะมีรถไปอีก ก็จะอยู่ที่ 20,000 กีบจะเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ50 บาทครับผมลองเลือกใช้บริการดูนะครับผมมันมีหลายสายครับผมลองเดินสอบถามดูนะครับ ราคารถเมล์ที่จะไปด่านชายแดนหนองคายนะครับทำไมถึงถูกเพราะว่า รถเมล์ ที่จะไปด่านชายแดนหนองคายครับเขาใช้เป็น ระบบไฟฟ้าแล้วครับผม มันก็เลย มีราคาตัวที่ถูกส่วนตัวผมก็เลือกรถเมล์ที่เข้าสายในเมืองเวียงจันทน์ครับผม เนี่ยครับก็เป็นประตูชัยเวียงจันทน์เดี๋ยวเราเข้าไปนอนในเมืองเวียงจันทน์1คืนครับแล้วก็เดินเที่ยวเดินเตะทำอะไรหาร้านอะไรกินนั่งชิวๆไปเรื่อยเปื่อยครับ
เดินกันไปต่อครับ คือไม่ต่ออะไรละเปลืองตังค์ เดินใช้เดินนะ อ๋อ นี่ก็มากับพี่ยองพี่ยองก็เดินนำไปก่อน เดินเร็วว่า เราเดินช้าวะ
โอเค เดี๋ยวไปหาที่พักก่อนแล้วกันครับ สวัสดี วันนี้เราอยู่กันที่เวียงจันทน์เป็นวันสุดท้ายของลาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเสียมเรียบต่อที่ แคนโบเดีย เรามาหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า แผนแบบมั่วๆนะ ก็เดี๋ยว เราน่าจะกลับมาลาวใต้อีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้าไทยไปก่อนนะ แล้วก็เข้า ทางบน แล้วก็เข้าปากเซอีกที เอาแบบนั้นดีกว่า จะเดินทางสะดวกกว่า เดี๋ยวเดินหาอะไรกินกันก่อนละกัน ตอนนี้ตอนเช้าอยู่เลย อันนี้อะไรก็ไม่ เราจะ ครับ เราก็ ออกเดินทางแล้วนะครับ เราจะไปที่สนามบินโดย shuttle bus
พอเช้าวันถัดมาครับเราก็หาวิธีไปสนามบินกันเราก็เตรียมตัวหาแท็กซี่ไว้ก่อนครับอยู่ที่ประมาณ60,000 กีบติดต่อไว้ก่อนครับแต่ว่าเราทำการหาข้อมูลโดยพี่ยองทำการหารถ shuttle bus ก็ยังมีอยู่ครับ
รถวิ่งหรือไม่วิ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เราลองจะไปรอดู ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเราก็จะ เช่าตุ๊กๆไป เพราะที่นี่ลองหาข้อมูลอะไร คนพื้นที่บางทียังไม่รู้เลยว่ามี shuttle bus อยู่ที่นี่ แต่ search จาก Google Map แล้วก็ ดูจากป้ายสถานีมันมี shuttle bus ไปสนามบินอยู่ ไปสนามบินที่ลาวอยู่ เดี๋ยวลองดูกันว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่เราเผื่อเวลาไว้แล้ว ฮะลองดูพี่ยองนำไปแล้วครับ นี่ครับ สถานี shuttle bus อยู่ที่ National Culture Health ถ้ารถไป airport โนปอส รอรถเมล์นานก็มานั่งตุ๊กๆสองแถวกันนะ รถเมล์ late มาก
แต่รอไปรอมาก็ไม่มาตามเวลาเลยครับ shuttle bus ที่นี่มัน error หรือว่าอะไรกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเราก็เลยเรียกแท็กซี่ไปแท็กซี่เข้ามาเรียกเราครับ1คนเขาให้อยู่ประมาณ 40,000 กีบทีนี้เราก็มีข้อมูลไว้ในใจแล้วถ้าไม่มานี่เดี๋ยวเราไปกับเขาก็ได้มีแท็กซี่อีกคันหนึ่งครับจะผ่านไปที่สนามบินพอดีเลยเขาก็เลยเรียกที่ 30,000 กีบพอดีกับตั๋ว shuttle bus เลยครับ shuttle bus หนึ่งอยู่ที่ 15,000 กีบตก2คนก็ 30,000 กีบมันพอดีเลยครับเราก็เลยกระโดดขึ้นรถตุกๆไปที่สนามบินกัน
ไปสนามบิน
ไปสนามบิน
จะพากันบินไปไหน
จะไปไทยครับ
ไปกรุงเทพ
ใช่ครับ <laughs> รถเมล์ late ครับแผนสำรอง Maybe
ใช่แพงจริง I think so. เอาละครับ เราเดินทางมาถึง airport แล้วนะครับ อันนี้เป็น airport เวียงจันทน์เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินข้างในกันดีกว่า เราจะไปแอร์เอเชียกัน ได้มาแล้วครับ boarding pass เย้ เดี๋ยวเราไป ขึ้นข้างบน โอเค เราผ่านตมมาเสร็จแล้ว เราก็มาที่ Terminal Bistro ก็มาใช้ตังค์ให้หมดเลย <laughs> เหลืออีกนิดหน่อยเบียร์ แข็งมาก <laughs> มาข้างในก็ขวดละ กระป๋องเล็กนี้ก็30,000 30,000เท่าไหร่นะครับ
7,500
37,500 กีบ เอาไว้กินแบบว่าตังค์เหลือๆ ครับ เราก็จะขึ้นเครื่องแล้วเราจะไปแคนโบเดียต่อ แต่ว่าจะไป transit ที่ไทยนะ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
จบไปแล้วนะครับกับ EP ลาว 14 วันยังไม่จุใจเลยครับ เดี๋ยวเรากลับมาซ้ำกันต่อที่ลาวใต้ทริปต่อไปนี้ก็คือพี่ยองไม่ได้ไปด้วยนะครับ พี่ยองกลับไปที่เชียงใหม่ครับ ส่วนผมนั้นโซโล่เดี่ยวครับ เรามาที่สนามบินเวียงจันทน์จะขึ้นเครื่องไปที่ Cambodia ต้องไป transit ที่ไทย แล้วเราก็ไปที่ Cambodia กัน แล้วพบกันครับ EP ถัดไปที่ Cambodia วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย